พบกับโครงการประกวดคลิปวิดีโอ Krungsri IMAX Video Contest 2021 กับหัวข้อ ดูหนังปลอดภัยด้วยความห่วงใยที่กรุงศรี IMAX ครับ จากความร่วมมือของธนาคารกรุงศรีอยุธยา และโรงภาพยนตร์กรุงศรี IMAX ชิงเงินและรางวัลมูลค่ากว่า 268,000 บาท หากคุณอายุไม่เกิน 30 ปี จะมาแบบฉายเดี่ยว หรือว่ามาแบบคู่หูดูโอก็ได้ พกไอเดียสร้างสรรค์ศาสตร์จินตนาการใส่วิดีโอของท่าน ความยาวต้องไม่เกิน 1 นาที ขอย้ำนะครับว่าความยาวต้องไม่เกิน 1 นาที สามารถส่งคนละหรือว่าทีมละ 1 ผลงานเท่านั้นครับ เล่าเรื่องภายใต้หัวข้อดูหนังปลอดภัยด้วยความห่วงใยที่กรุงศรี IMAX โพสต์ลงโซเชียลมีเดียของท่านตามที่ท่านต้องการ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram Facebook หรือว่า YouTube และอย่าลืมติด Hashtag กรุงศรี IMAX Video Contest 2021 ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอจะเป็นกราฟิก หรือว่าแอนิเมชันหรือว่าถ่ายทำภาพแสดงจริงก็ได้ทั้งนั้น ขอให้มีข้อความ KMA กรุงศรี Mobile Application ในคลิปวิดีโอของท่าน ถ่ายทอดไอเดียบอกเล่าเรื่องราวการซื้อตั๋ว การชำระเงินผ่านแอปพลิเคชัน การนำ QR Code ไปแตะที่จุดบริการเพื่อเข้ารับชมภาพยนตร์ วิธีก็ไม่ยากเลยครับ ง่ายๆ เพียงแค่ 1 เปิดแอปพลิเคชัน KMA 2. เลือก Marketplace 3. พอเจอไอคอนเมเจอร์แล้วกดเข้าไปเลือกสาขาและภาพยนตร์ที่ท่านต้องการรับชม 4. ชำระเงินและท่านจะได้รับ QR Code 5. นำ QR Code ที่ท่านได้รับไปแตะที่จุดฉีกบัตรเพื่อเข้ารับชมภาพยนตร์ครับ ง่ายๆ แค่นี้ก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย สะดวกในการรับชมภาพยนตร์อย่างมีความสุข ที่โรงภาพยนตร์กรุงศรี IMAX ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปชมตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ ว่า 1 นาทีนี้ต้องสื่ออะไรบ้าง ประหยัดเวลาซื้อตั๋ว ก็มีเวลาชิลได้อีกยาว อร่อยด้วยครับ ผมพูดจริงนะ ดูหนังปลอดภัยด้วยความห่วงใยที่กรุงศรี IMAX ครับ ซื้อตั๋วหนังผ่านกรุงศรี Mobile Application หรือว่า KMA ง่ายไม่ต้องใช้เงินสด ลองดูครับ ซื้อตั๋วหนังได้ทุกที่ ไม่ต้องต่อคิว แค่ใช้กรุงศรี Mobile Application ได้ QR Code มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปสแกนปิ๊บ ลดการสัมผัส เพิ่มระยะห่างปลอดภัย สไตล์ New Normal ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวอย่างที่ได้ดูไป ผมเชื่อว่าของใครอีกหลาย ๆ คนเนี่ยต้องเก๋กว่า ดีกว่า เท่กว่าอย่างแน่นอนเลยนะครับผมส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องนักเรียน นักศึกษา หรือบุคคลทั่วไปที่อายุไม่เกิน 30 ปีนะครับ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม ถึง 15 ธันวาคม ปี 2564 ครับ ที่ www กรุงศรี IMAX Video Contest 2021 พร้อมอัพลงโซเชียลของตนเองด้วยนะครับ ส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ โอกาสรอทุกคนอยู่